อยากที่จะทำออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี วันนี้ Kru CJ มีคำตอบค่ะ การทำออนไลน์นะคะ มีอยู่ 3 ประเภทหลักๆ ที่ Kru CJ จะมาบอกนะคะ ก็ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่อยากทำออนไลน์เขายังตัดสินใจไม่ได้อะค่ะ ว่าอยากทำอะไรใช่ไหมคะ ก็ลองฟังดูนะคะ เผื่อที่จะเลือกแนวทางได้นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือการขายของ ขายของที่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ เช่นอาจจะขายเสื้อผ้า หรืออาจจะขายมือถืออะไรที่มันจะต้องมีการส่งพัสดุถึงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือการออกมาขายของ ข้อ 2 ก็คือการทำเพจที่ให้มหาชนมวลชนจำนวนมากเข้ามาดู เป็นการนำเสนอเพื่อที่จะรับสปอนเซอร์ เช่นเพจที่ทำเกี่ยวกับของที่ขายในเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นอยากเข้าเซเว่นกินอะไรดี เราก็อาจจะเอาของในเซเว่นมารีวิวใช่ไหมคะ ซึ่งถ้ามีคนติดตามเราเยอะเนี่ย ลูกค้าที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ในเซเว่นเนี่ยเขาก็จะมาติดต่อให้เราช่วยลงโฆษณาให้ ส่วนข้อ 3 ก็คือการออกมาสร้างตัวตนหรือ personal branding นะคะ สร้างตัวตนเนี่ยก็คือสิ่งที่ Kru CJ ทำอยู่เนี่ยคือการสร้างตัวตนคือเอาความรู้ของเราที่เรามีเฉพาะทางเนี่ยออกมาสอนเพื่อให้สร้างความรู้ให้เขาสามารถทำได้อย่าง Kru CJ เนี่ยก็มาสอนเกี่ยวกับการเปิดเพจ การทำไลฟ์ การทำออนไลน์ เพื่อที่จะสร้างตัวตนให้ขึ้นมาไม่ว่าคุณเช่น ถ้าคุณเป็นนักบัญชีเนี่ยคุณก็สามารถเปิดเพจ เช่น Kru CJ ก็สามารถสอนได้ว่าถ้าคุณเป็นนักบัญชีเนี่ยคุณก็ออกมาเปิดเพจให้ความรู้ทางด้านการบัญชีอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าคนเชื่อถือเห็นคุณบ่อยๆ เขาก็จะเชื่อถือเวลาเขามีงานหรืออยากให้ทางบริษัทเขาอยากจะมีการทำบัญชีอะไรเขาอาจจะมาติดต่อคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ 3 หลักใหญ่ ๆ ที่คนทำออนไลน์ก็ทำกันนะคะ คุณก็ลองเลือกดูว่าคุณชอบแบบไหนนะคะ ส่วนถ้าคุณเลือกได้แล้ว สิ่งสำคัญอันดับต่อมาคุณก็ต้องรู้ว่าใครคือลูกค้าของคุณนะคะ อย่างประเภทถ้าคุณขายของขายเสื้อผ้าลูกค้าของคุณ คุณก็ต้องรู้ว่าคุณเป็นประเภทสินค้าประเภทไหนวัยรุ่นหรือเปล่า ถ้าเป็นเสื้อผ้าวัยรุ่น ลูกค้าคุณก็คือกลุ่มวัยรุ่นทั้งหลายนะคะ แต่ถ้าคุณออกมาทำเพจเกี่ยวกับช้อปปิ้งใน 7-Eleven หรือเกี่ยวกับการทำร้านสะดวกซื้อ เพราะฉะนั้นลูกค้าของคุณก็คือกลุ่มคนที่เข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อนั้น แต่ยังไม่ใช่แค่นั้นค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นลูกค้าของคุณก็คือเจ้าของผลิตภัณฑ์ทั้งหลายที่ขายอยู่ในร้านสะดวกซื้อนั้น เขาก็จะเป็นผู้นำเงินมาให้คุณเพื่อที่จะให้คุณช่วยโฆษณา ถ้าคุณมีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ ส่วนประเภทที่ 3 คือการออกมาให้ความรู้ในสิ่งเฉพาะทางที่ตัวเองชอบที่ตัวเองถนัดนะคะ เช่น ถ้าคุณเป็นนักบัญชีอย่างที่ยกตัวอย่างไปแล้ว หรือคุณเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษ อะไรอย่างนี้คุณก็ออกมาสอนให้ความรู้ไลฟ์เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ ถ้าคนเห็นแล้วเขาชอบสไตล์ของคุณ เขาก็จะติดต่อเข้ามาเรียนคอร์สของคุณ หรือว่าให้คุณสอน อันนี้ล่ะค่ะ ก็เป็นการสร้างรายได้ทั้ง 3 ประเภทนะคะ ของการทำออนไลน์ ถ้าคุณตัดสินใจได้แล้วว่าคุณอยากทำอะไร ก็เริ่มศึกษาและลงมือทำเลยนะคะ มันไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเก็บความรู้ดีๆที่ Kru CJ มานำเสนอหวังว่าทุกคนคงตัดสินใจได้ว่าชอบประเภทไหนและออกมาทำออนไลน์กันนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ Kru CJ จะเอาความรู้ดีๆสำหรับมือใหม่ในการหัดทำออนไลน์มานำเสนอบ่อยๆนะคะ วันนี้ Kru CJ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย